ใครที่กำลังมองหาบ้านราคาดี ตกแต่งทันสมัย ต้องบ้านหลังนี้เลยค่ะ เปิดพิกัดบ้านสวยมีสไตล์ โซนดอยสะเก็ดแม่คือ ราคาจับต้องได้สบายกระเป๋า บ้านนี้มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน มีพื้นที่รอบตัวบ้าน 51 ตารางวา พาไปชมในตัวบ้านกันค่ะ ภายในบ้านมีพื้นที่กว้าง เพดานตกแต่งแบบฝ้าหลุม ดูดีทันสมัยสุดๆเลยค่ะ ถัดมาด้านนี้จะเป็นห้องนอน Master Bedroom มีประตูที่สามารถเดินออกไปสูดอากาศที่สนามหญ้าหน้าบ้านได้ บ้านหลังนี้เขาใช้วัสดุคุณภาพดีเกรด A ทั้งหลังเลยนะคะ มาพร้อมกับราคาสุดคุ้มและของแถมอีกมากมาย ฟรีโอน ฟรีปั้มน้ำ ฟรีถังเก็บน้ำ ฟรีมุ้งลวด และฟรีสนามหญ้าหน้าบ้าน บ้านตั้งอยู่ในแหล่งชุมชน ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก ใกล้ตลาดแม่คือ และใกล้แยกบ่อสร้าง ที่สำคัญน้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ สามารถติดต่อเรามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ